ชี้ดวงดาวเสาร์เดินหน้ามีอะไรดีๆ ราศีกันย์
เริ่มต้นดี
เริ่มต้นด
กี รอบการทายของเรานะครับ ก็จะอยู่ในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายน 68 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 นะครับการริเริ่มการบู๊การลุยอะไรเนี่ย
ค่ะ
ความคิดของชาวราศีกันเนี่ยมันจะไบรท์มากในช่วงนี้นะครับ
อืม
โดยเฉพาะแนวคิดใหม่ๆ ธรรมชาติดาวเสาร์เนี่ยจะช้า จะทำให้ชาวราศีกันเนี่ยย้ำคิดย้ำทำคิดช้าก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนนี้มันจะทำให้ชาวราศีกันเนี่ยคิดเร็วทำเร็ว
อืม
บางครั้งเนี่ยอาจจะรับตัวเองไม่ได้ก็ได้ เพราะกลายเป็นคนที่เฮ้ยเราเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ให้รู้เถอะว่าตั้งแต่วันที่
อืม
15 พฤศจิกายน 68 จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 เนี่ยคุณจะกลายเป็นคนเร็วอะ
อืม
สถานการณ์บางสถานการณ์มันอาจจะช้าแต่ต้องรอแต่ใจเรามันไปแล้ว
อืม
นะครับ ใจเรามันไป เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องเร็วได้มากกว่านี้ บางอย่างที่มันเร่งเร้ามากเกินไปเนี่ยเกินความเป็นจริงเนี่ยมันจะถูกตีกลับมาเป็นข้อเสียกับชาวราศีกันได้เหมือนกันแต่โอกาสมันก็น้อยนะ
อืม อืม
โอกาสพลาดมันก็ค่อนข้างน้อย เพราะว่าโดยธรรมชาติชาวราศีกันก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความละเอียดละออสูง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น การเริ่มต้นใด ๆ ก็ดีของชาวราศีกัน ไม่ว่าจะเริ่มเรื่องอะไรนะ บริวารนะครับ
อืม
การสนับสนุนบริวาร การทำงานแบบมีส่วนร่วมเป็นกลุ่มเป็นทีม โดยเฉพาะบริวารที่เป็นคนมีอายุและประสบการณ์สูงๆ จะส่งเสริมชาวราศีกันได้ดีมากๆ
งานไหนที่คุณถนัดโดดเด่นเป็นพิเศษบอกเลยว่าปังมาก ทั้งมีเฮงของขวัญทั้งงานบริหารงานธุรกิจนะคะ
อืม
ที่สำคัญนะคะ ชาวราศีกันเนี่ยเรื่องไหนดีเรารู้อยู่แก่ใจ เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่บอกคุณลังเลนะ แสดงว่าคุณต้องตัดสินใจให้แน่นอนเรารู้ว่าเรามีดีอะไร
อืม
ตัดสินใจลุยเลยค่ะ คุณจะได้ไม่ผิดหวังนะในบางสิ่งที่คุณต้องการ
ครับ
ซึ่งสิ่งนั้นก็คือเงินลาภผลผลประโยชน์นะคะ
อืม
มาเต็มแน่ๆในท้ายที่สุด เพราะงั้นลุยให้เต็มที่ในเรื่องงานนะคะ ในเรื่องที่เรามีศักยภาพ แล้วการเงินการทองจะเฮงปังมากนะคะทีนี้มุมที่ต้องระมัดระวังล่ะ
อืม
ราศีกันมีอะไรบ้างนะ หนึ่ง อะไรที่ตัดสินใจไม่เด็ดขาด อันนี้ต้องระมัดระวัง ก็คล้ายๆกันนะคะคุณต้องตัดสินใจ
ครับ
คุณจะต้องรู้เลยว่าอะไรขวาอะไรซ้าย อะไรที่ดีที่สุดของเรา อันไหนไม่ดีตัดทิ้งไปก่อน
น้ำหอมแม่พระเพลิง น้ำหอมเตโชธาตุหรือน้ำหอมธาตุไฟนะครับ
อืม
ชาวราศีกันใช้เวลาต้องคุยต้องเจรจาต้องต่อรอง ไม่ว่าจะไปในสถานะที่เป็นต่อหรือเป็นรอง
อือฮึ
ต้องใช้น้ำหอมกลิ่นเตโชธาตุน้ำหอมกลิ่นธาตุไฟ
ค่ะ
ใช้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เวลาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ขอแบบต่อรอง
อืม
ขอแบบต่อรอง ขอแบบเด็ดขาด
อืม
ข้อเดียวเน้นๆนะครับ
อืมค่ะ
เวลาเขามาหาเราเนี่ยใช้น้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์นะครับ มันจะซอฟอีกฝ่ายหนึ่งให้เบาลง เราจะดูแบบเป็นต่อมากขึ้นนะครับ เราจะสบายๆมากขึ้น ทุกอย่างมันจะกดดันน้อยลง